ใช่ไหมครับทุกคน เจมส์สุข สวัสดีครับอยู่ไหนครับ
กำลังไปฟิตเนสเนี่ยเราวางปิวนะฮะ
ใช่นี่ก็ดีเสียงแล้ว
ไม่ได้ปิวเพราะว่าแบบเปิดเพลงไม่ได้มันจะปิวเพราะว่าแบบคุณโป๊แล้วไลฟ์ลงนี่แหละ
เพราะว่า อ้าวเหรอไม่โป๊ ผมใส่กางเกงอยู่
แต่คุณไม่ใส่เสื้อไงเอาเลยเริ่มเลยแล้วที่แบบไปอ๋อใช่พี่เน็ตบอกเจมส์แล้วว่าแบบไปกับเพื่อน
ใช่ครับผมแต่ว่า เพื่อนพี่ยังไม่มาเลยอ่ะ พี่อยู่คน
หรอ แป๊บนึงนะ ไปเดี๋ยวหาที่กัน ก่อนครับ
อ่ะนี่กินข้าวยัง
เรียบร้อยแล้ว
อืม
สภาพ
เดี๋ยวก็กลับแล้วกลับพรุ่งนี้แล้ว
โอเค แล้วนี่อ๋อใช่ลืมไป
อันนี้ไปเล่นกับใครไปเล่นกับใครอ่ะครับ
ไปคนเดียว เอาแล้วนี่ไปไหนต่อ
ไปนะ
เดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บเดี๋ยวแป๊บนึง
อ้าว คุณเจมส์ไปไหนครับเนี่ย
แป๊บแป๊บนึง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 
ได้ครับ สวัสดีครับทุกคน ก็เน็ตมา พักผ่อนมา ของที่เรียน กับเพื่อนที่เรียน ด้วยกันนะครับผมแต่ว่า วันนี้เพื่อนยังไม่มาเลย เพราะว่า เรียกอะไร แต่เพื่อนบางคนก็มาแล้วครับผมแต่ว่าอยู่อีกห้องหนึ่งกัน ก็คือเขาหายไปจริงจังเลยนะทุกคน
แป๊บนึงแป๊บนึงกำลังลงรถ
อ่ะเอาได้ยินด้วยเหรอโห สวัสดีครับพี่เลี้ยงสวัสดีครับพี่พุทธา
ไม่ยินดี อันยอง เดี๋ยวถึงฟิตเนสเดี๋ยวเจมค่อยลงอยู่เป็นเพื่อนไปฟิตเนสนะ
ได้เลยครับวันนี้อยู่ไหนครับเนี่ยถึงยัง
ใกล้ถึงละ คนเยอะมาก
งงมากขอกันปุ๊บว่ายน้ำเฉย <laughs> พี่ชีวินครับสวัสดีครับผม
แล้วนี่เดี๋ยวทำอะไรต่อ
นี่ไงเดี๋ยว ไว้คุณมากับผมสิไอ้นะ
แล้วนี่เดี๋ยวทำอะไรต่อ
ไอ้นะ
เดี๋ยวทำอะไรต่อ เสร็จเนี่ย
ก็เดี๋ยวรอเขารอเวลา6:30เขาจะไปกินข้าวกันแต่ว่านี่อาจจะรอเพื่อนก่อนเพื่อนยังไม่มาเลย
โอเค โอเคงั้นเนี่ยเจมใกล้ถึงละ เดี๋ยวไปละ enjoy นะครับแล้วก็ดูแลตัวเองด้วย
ได้ครับเดี๋ยวไว้
โอเค
คุยกัน
เดี๋ยวไว้คุยกัน
สู้ๆครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ก็น้องไปแล้วทุกคนน้องไปออกกำลังกายฟิตเนสครับผม ก็ เดี๋ยวคุยกันแป๊บนึงนะครับผมก็ ว่างไหมครับ ทุกคนถ้าในเปิดเพลงมันจะแบบ เสียงมันดัง ไลฟ์จะปิวอะครับ สวัสดีนะครับทุกคน 4,000 กว่าคนนะครับผม ชวนคุยกันได้นะทุกคน มาตั้งกล้องได้ไหม โอ้ผม เพิ่งเห็นน้องเจมส์แบบไปไหนแล้วน้องเจมส์ไปออกฟิตเนสครับไปออกกำลังกายครับผม สวัสดีทุกคนนะครับวันที่22ใช่ไหมครับ ไปใครว่างไปเจอกันได้นะครับที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับผมงาน Slim Concept นะครับผม เห็นแค่คอกันครับเดี๋ยวโดนว่า ได้ยินเพลงเหรอทุกคน แอบดูครับ สวัสดีจ้าน้องเมอร์น้องเมอร์ถึงยัง ได้ยินเสียงนก ปล่อยมันลงก่อน ปล่อยเลย เดี๋ยวจะให้เจมส์ดู ผมนี่ไงผมให้เห็นนี่ผมให้เห็นแค่คอ ได้ยินเสียงน้ำ <laughs> ใช่ทุกคน เหมือนนั่งดูแฟนเล่นน้ำครับผม ทุกคนเดี๋ยวจะไปแล้วนะ หนาวหนาว นี่เป็นนางเงือกเหรอคะ โดนอ่านจะวิ่งรอบบ้านนะฝากด้วยนะครับ มาเล่นแกล้งแกล้ง ไปแล้วนะครับทุกคนบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันครับ เดี๋ยวต้องไปอาบน้ำแล้ว